อันนี้มาดูตะกรุดหลวงพ่อครูบาวังนะครับ ยุคต้นเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นขนทรายนะครับ สวัสดีครับ ผมกรเมืองตากครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากครับ แล้วก็ร้านพระเครื่องกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับ ในร้านให้ศึกษามากมายเลยครับ แล้วก็จะเป็นเพจร้านพระเครื่องกรเมืองตาก แล้วก็เพจร้านเครื่องรางเมืองตากนะครับ ในมุมพระนะครับ กรเมืองกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับ Facebook จะเป็นกรเมืองตากนะครับ สอบถามเข้ามาได้ วันนี้มานำเสนอเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อมาศึกษาตะกรุด เก้ากลุ่มหลวงพ่อครูบาวังรุ่นขนทรายนะครับ อันนี้จะค่อนข้างใหญ่เป็นเนื้อเงินแปะตังนะครับ ชิ้นนี้คำบอกเล่าจากอาจารย์เหลือสิงคูณว่าชุดนี้ทำให้เฉพาะคนขนทรายประมาณ ห้าหกสิบ ดอก น้อยมากครับชุดนี้นี่ฮะ อันนี้จะเป็นการเลี่ยมใหม่นะครับ เจ้าของเดิมทำแตกครับเลี่ยมใหม่เพื่อรักษาผิวนะครับ สุดยอดมากครับชิ้นนี้ มันช่วงนั้นมันมีพิธีการเหมือนคล้ายๆขนทรายเข้าวัดช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์อะไรประมาณนี้ครับ อาจารย์เหลือบอกหลวงพ่อก็เอามาแจกนะครับ เขาก็เลยเรียกว่ารุ่นขนทรายนะครับ แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาในวันนั้นครับ นี่นะฮะ เป็นเนื้อเงินแปะตังนะฮะแบบนี้ ดอกค่อนข้างจะโตกว่าทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ สวยงามมาก เข้มขลังหายากครับแบบนี้ ถือว่าเป็นงาน masterpiece ครับ หายากจริงๆครับ งานลงให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เดี๋ยวนี้ของฝีมือเยอะมากครับของหลวงพ่อจะไม่ลงลึกของรายละเอียดมากนะครับ บางคลิปท่าน ถือว่าได้ให้มาเห็นของแท้ครับ ดูง่ายครับ เอางี้ดีกว่า ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากนะครับ ใน Facebook จะเป็นร้านกรเมืองตาก พระเครื่องเมืองตากนะครับ แล้วก็เครื่องรางเมืองตากนะครับ จะลงเป็นเครื่องราง พระเครื่องสายจังหวัดตากนะครับ ในมุมพระก็จะเป็นร้านกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ หายากจริงครับแบบนี้ ของหลวงพ่อทุกวันนี้ หายากมาก หลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโน เทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์ หูชื่อเรียกก็สุดยอดแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรจะทิ้งไว้นะครับใต้กระทู้นะครับ ศูนย์หกสอง ห้าเก้าสอง ห้าหกแปดหนึ่ง ครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับ โอ้เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ กับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ลูกค้าต่างประเทศก็เก็บเยอะครับ เดี๋ยวนี้ของหลวงพ่อออกไปต่างประเทศเยอะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาของของหลวงพ่อมีมาใหม่ก็ลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาก่อนนะครับ ใน YouTube ครับ หรือว่าเข้าไป ทักทายใน Facebook ได้ครับ ร้านกรเป็นกรเมืองตาก แล้วก็ภพธรบุญวงศ์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มีสองเฟซ เฟซ พระเครื่องเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่อง ร้านพระเครื่องกรเมืองตาก แล้วก็เครื่องรางนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมกรเมืองตากยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ